รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไดอารี่ช่อง 5
สวัสดีครับพบกับผมฟิลกิติกรนะครับกับรายการไดอารี่ช่อง 5 นะครับตลอดทั้งรายการในวันนี้นะครับผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยนะครับเพราะรายการของเรานะครับมีทั้งเนื้อหาสาระและความบันเทิงนะครับเหมาะกับคุณผู้ชมอย่างยิ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เลยนะครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในงานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงสนับสนุนการลงทุนการผลิตกัญชานะครับบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
การลงนามในครั้งนี้มีหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการสนับสนุนการลงทุนผลิตกัญชาทางการแพทย์แก่วิสาหกิจชุมชน โดยนายประยูร อัศการประธานกรรมการบริษัท Global Service Center จำกัดมหาชนพร้อมด้วยนางสาวภัทราอัศการกรรมการผู้จัดการบริษัท Asset Agent and Management จำกัด ลงนามร่วมกับนางสาวพิมนาราทองคำประธานวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรออร์แกนิกสปา รองศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์นนทนาธรนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยและดร.ชยันพิสิทธิ์สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย บันทึกข้อตกลงนี้เป็นไปตามโครงการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์เพื่อเศรษฐกิจสุขภาพโดยให้วิสาหกิจชุมชนเป็นผู้ปลูกกัญชาเพื่อใช้ผลิตน้ำมันกัญชาตำรับเมตตาโอสถและตำรับการุณโอสถเพิ่มมูลค่าด้านเศรษฐกิจสุขภาพและการใช้ในสถานพยาบาล ซึ่งข้อตกลงของการเข้าร่วมโครงการกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมีระยะเวลา 5 ปีตั้งแต่พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 ภายใต้เงื่อนไขผลผลิตจากการปลูกกัญชาต้องส่งมอบให้กับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อนำไปผลิตน้ำมันกัญชาโครงการนี้จำเป็นต้องมีเงินทุนและบุคลากรในการดูแลพื้นที่โรงปลูกกัญชาโดยบริษัท Global Service Center จำกัดมหาชนและบริษัท Asset Agent and Management จำกัดให้การสนับสนุนเงินลงทุนในโครงการเพื่อช่วยเหลือสังคมและผู้ป่วย สำหรับขอบเขตความร่วมมือครั้งนี้ทั้ง 5 หน่วยงานจะร่วมกันดำเนินโครงการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาทางการแพทย์เพื่อเศรษฐกิจสุขภาพตามข้อตกลงอีกทั้งส่งเสริมกิจกรรมความรับผิดชอบสังคมต่อวงการแพทย์แผนไทย
โครงการนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะ หากขาดเงินทุน ดังนั้นเนี่ยฮะ บริษัท GHC นะครับ กับบริษัท A2M นะฮะ จึงได้ร่วมมือกัน สนับสนุนเงินลงทุน ให้กับ วิสาหกิจชุมชน เพื่อ ทำธุรกิจกัญชา เพื่อใช้ในทางการแพทย์ เวชภัณฑ์ต่างๆซึ่งเกี่ยวกับกัญชา
ทางบริษัท A2M ในเครือ A2 Group อะค่ะ ก็เลยอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตและพัฒนาเวชภัณฑ์จากกัญชา ที่จะสามารถใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยทั่วไปได้ เพราะว่า ทางบริษัทของเราอะค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะลงทุนในธุรกิจเครืออสังหาเป็นหลักก็ตามนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะมีนโยบายการลงทุนในธุรกิจเครือโรงพยาบาลและเวชภัณฑ์ที่จะสามารถตอบแทนคืนสู่สังคมได้ด้วยค่ะ
ในโอกาสนี้นะก็ขอขอบคุณนะฮะสองบริษัทใหญ่นะครับ นะ GSC กับทางด้าน Asset Agent and Management นะครับที่ได้สนับสนุนเงินทุนในการดำเนินการโครงการนี้นะครับ ก็ หวังว่าการดำเนินงานโครงการนี้จะได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับนะที่สำคัญนะฮะอันดับแรกก็คือการผลิตยาเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วอันที่สองคือเรื่องของการตอบแทนทางเศรษฐกิจ ทางการเงินนะฮะก็คงจะพลาดไม่ได้เหมือนกัน ครับก็ขอขอบพระคุณครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวก็ขอ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้สื่อข่าวทุกท่านเราก็ช่วยกันโปรโมทนะครับงานนี้
กัญชาสามารถรักษาได้หลายโรคมากๆแต่ว่าไม่ได้มีการนำมาใช้ ผมอยากจะเป็นคนแรกๆเลยที่ทำเวชภัณฑ์ในทางการแพทย์ให้กับประเทศไทย ส่งเสริมประเทศไทยให้ มีเวชภัณฑ์ดีๆ
ยินดีแล้วก็ดีใจเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะช่วยเหลือผู้คนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการลงนามทั้ง 4 หน่วยงานนะคะ แล้วก็มีสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย ดังนั้นว่าคิดว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ทั้งประเทศค่ะ
คุณผู้ชมครับงานในวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีทั้งสองท่านนะครับได้แก่คุณประยูรอัศการนะครับและก็คุณพรัฐาอัศการนะครับแล้วก็การร่วมมือทั้งสองบริษัทนี้นะครับได้แก่บริษัท Global Service Center จำกัดมหาชนนะครับและบริษัท Asset Agent and Management จำกัดนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับทั้งสองท่านแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านครับขออนุญาตเรียนถามเลยว่าจากที่เคยเห็นท่านทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำไมท่านถึงหันมาลงทุนเกี่ยวกับกัญชาครับท่านครับ
ต้อง กล่าวย้อนไปนะฮะในปี 40 นะฮะ ตอนที่เป็นวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ ผมมองเห็นว่า สภาพเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ คน ที่อยากจะมีที่อยู่อาศัย ต้องไปเช่า อพาร์ตเมนต์ซึ่ง ราคา 2,300 บาท ผมก็เลย ตั้งปณิธานว่าอยากจะให้ ผู้คนเนี่ยมี บ้านอยู่นะครับ ผมก็เลยทำคอนโดมิเนียมเนี่ยราคาถูกซึ่งผ่อนเดือนหนึ่งเพียงแค่ 1,890 ก็สามารถที่จะมีบ้านอยู่ได้แล้วนะฮะแล้วก็เป็นคอนเซปต์อย่างนี้เรื่อยๆมาเพื่อที่จะให้คนมีบ้านอยู่ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดครับ คำถามที่ว่า หันมาทำกัญชาได้อย่างไรนะครับที่จะมาลงทุนนี้ครับ มันเกิดจากอย่างนี้ครับว่า รัฐเนี่ยเพิ่งจะเปิดนะเสรีให้ทำกัญชานะครับแล้วกัญชาเนี่ยเป็น พืชที่ สามารถนำมาทำ เวชภัณฑ์เนี่ยได้หลากหลายนะครับ เวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับซึ่งสามารถที่จะช่วยชีวิตนะครับสามารถที่จะรักษานะครับสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้มากมาย นะครับ ปณิธานของผมนะฮะตลอดมามั่นคงอยู่อย่างนี้คือต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คน กัญชาไม่ใช่มีเพียงแค่ ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างเดียวนะฮะยังสามารถที่จะทำเป็นเชิงพาณิชย์ได้ด้วย ส่วนที่ทำในการเชิงพาณิชย์เนี่ยมันจะต้องมี CBD THC มันเป็นสาร2ตัว THC จะต้องต่ำกว่า1นะครับแล้วก็ทำในเชิงพาณิชย์ซึ่งเอาไปใส่ ในเค้กเอาไปใส่ในอาหารอย่างเงี้ยได้ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การ จ้าง แรงงาน สิ่งที่มันเป็นคือ เราได้ เวชภัณฑ์ใหม่ๆนะครับมาช่วยเหลือผู้คนนะครับ สิ่งนี้แหละฮะที่เป็น แรงบันดาลใจ มันตรงกับปณิธานที่ผมจะช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้ว ดังนั้น โครงการนี้จึงเกิดขึ้นนะฮะ เพื่อช่วยเหลือ 1. เวชภัณฑ์ที่สามารถรักษาผู้ป่วยได้ นะครับ 2. เกิดการจ้างแรงงานทำให้เศรษฐกิจสังคม ประเทศชาติดีขึ้นได้ด้วยนะครับ 2 ประการเนี่ยฮะจึงทำให้ผม ตัดสินใจลงทุนครับ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไดอารี่ช่อง 5
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ไดอารี่ช่อง 5 คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเรียนรู้สมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้าน ในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับวันนี้นะครับพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรนะครับวันนี้นะครับท่านจะมาแนะนำวิธีการใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการรักษาสุขภาพกันนะครับ
สนับสนุนโดยสภาการแพทย์แผนไทย สมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ กรุงเทพทิพโอสถ เอเต้โฮเทล โทร 077 503 222 088 758 0358
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้านต้นตำรับยาหมอพรหรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ณวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ด้วยนะครับในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับที่มีความรุนแรงจนน่ากลัวอยู่ขณะนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับพระมหาขวัญชัยนะครับเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านจะมาแนะนำวิธีการนำสมุนไพรไทยในครัวเรือนนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อการดูแลสุขภาพกันส่วนวิธีการปรุงและการทำนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมติดตามชมเลยครับผม
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ระลอก 3 ค่อนข้างรุนแรงและน่ากลัว หลายหน่วยงานคิดหาแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อให้ลดน้อยลง พระมหาขวัญชัย เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรไทย สมุนไพรพื้นบ้าน ซึ่งร่ำเรียนการนำสมุนไพรมาปรุงยารักษาสุขภาพ และต้านโรคต่างๆ จากหลวงปู่เจ้าอาวาสองค์ก่อนๆเปิดศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทย ให้ชาวบ้านและแพทย์แผนไทย มาเรียนรู้การนำสมุนไพรมาปรุงเป็นยา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นสูตรต้นตำรับหมอพร หรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อีกทั้งไลฟ์สด เปิดให้ความรู้เรื่องสมุนไพร ผ่านเพจวัดคีรีวงศ์เวลา 19 นาฬิกาถึง 19:30 น.ทุกวัน โดยวันนี้ค่ะ พระมหาขวัญชัยแนะนำสมุนไพรรักษาโรคไมเกรน ด้วยการนำขิงสดขนาดประมาณหัวแม่เท้า1ชิ้น หั่นบางๆ น้ำตาลทรายแดง1ช้อนชา น้ำเปล่า1แก้วกาแฟ ปั่นให้ละเอียดแล้วกรองเอาแต่น้ำ ทานก่อนอาหารเช้าและเย็น มื้อละ1ช้อนโต๊ะ สมุนไพรตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลของร่างกาย นอกจากนี้ยังแนะนำอีกหนึ่งตำรับยาสมุนไพรรักษาโรคเกาต์ปวดตามข้อ โดยให้นำตะไคร้3ต้น ใบเตยหอมสด1กำมือ หากเป็นใบเตยแห้งให้เพิ่มเป็น2กำมือ หั่นบางๆ ต้มกับน้ำ3ลิตร ประมาณ 2-5 นาที แล้วกรองเอาแต่น้ำ ทานก่อนอาหารเช้า เย็น มื้อละ1แก้วกาแฟ สมุนไพรตัวนี้จะช่วยลดกรดยูริกที่สะสมในร่างกายค่ะ
ท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนรู้นะครับวิธีการนำสมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านนะครับนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดอยู่ขณะนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับพระอาจารย์เช่นเคยนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับผม
ขอเจริญพร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมพระอาจารย์ครับวันนี้มีเคล็ดลับและวิธีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน การใช้สมุนไพรในครัวเรือนนี้ เรามีมาตั้งแต่โบราณกาลเพื่อช่วยปรับสมดุล ให้กับชีวิตและก็เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถต่อต้านโรคร้ายได้วันนี้เราก็จะได้ นำสาระดีๆในการใช้สมุนไพรในครัวเรือนเกี่ยวกับ ปัญหาคือ ปวดไมเกรนซึ่งเป็นปัญหาใหญ่และปัญหามากสำหรับชาวบ้านที่ ไม่รู้ว่าเมื่อปวดไมเกรนแล้วจะใช้สมุนไพรอะไรมาในการรักษาและบรรเทาโรคร้าย
ครับ
ก็ขอแนะนำสมุนไพรง่ายๆที่ทุกท่านอยู่ทางบ้านรู้จักก็คือ ขิงสด
ครับ
ที่อยู่ในครัวเรือน วิธีการทำยังไงล่ะเพื่อให้ปลอดภัยในการรับประทานก็คือนำขิงสดปริมาณเท่ากับหัวแม่เท้าของท่าน คือปริมาณเราบอกแล้วว่าเท่าหัวแม่เท้าของท่าน1ชิ้นแล้วก็หั่นบางๆ
ครับ
แล้วก็นำมาใส่เครื่องปั่น
ครับ
2น้ำตาลทรายแดงเนี่ยน้ำตาลทรายแดง
ครับ
1ช้อนชานำลงไปใส่ในเครื่องปั่นอันที่2 อันที่3ก็
ครับ
น้ำ
เปล่า
ปฏิเสธน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าครึ่งแก้วกาแฟ
ครับ
แล้วก็ใส่รวมลงไปแล้วก็ปั่น
ปั่นครับ
ปั่นแล้วก็เมื่อละเอียดแล้วก็นำออกมากรองกับผ้าขาวเราก็จะได้น้ำปริมาณแบบนี้ วิธีการรับประทานก็คือ1ตอนเช้า1ช้อน1ช้อนโต๊ะก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
ครับ ช้อนโต๊ะ
ก่อนอาหารเช้า1ช้อนโต๊ะ ก่อนอาหารเย็น1ช้อนโต๊ะรับประทานประมาณ 3-7 วันคนที่มีปัญหาเรื่องปวดหัวไมเกรนเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
จะสามารถบรรเทาอาการ ปวดไมเกรนได้ของแสลงสำหรับท่านที่เป็นปัญหาเรื่องปวดไมเกรนก็คือน้ำเย็นทุกชนิด
ครับ
แล้วก็เส้นหมี่ห้ามรับประทานเพราะว่ามันรับประทานน้ำเย็นไปเนี่ยมันจะ spark ทำให้การปวดไมเกรนเนี่ยเพิ่มปริมาณอาการแสลงเนี่ยปวดมากต่อไปเกล็ดยาที่2นะ
ครับผม
เกล็ดยาที่2นี่ก็คือเกี่ยวกับ อาการปวดแต่อาการปวดในที่นี้ มันมีหลายอาการปวดบางคนก็ปวดใจแต่ในที่นี้เราพูดถึงสมุนไพร
ครับ
สมุนไพรชนิดนี้ ทำขนมก็ได้ทำเป็นสมุนไพรก็ได้ใบเตย
ใบเตยครับ
ใบเตยหอม
ครับ
ใบเตยหอมกับตะไคร้วิธีการทำสมุนไพรเกล็ดนี้สามารถบรรเทาเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเกาต์
ครับ ครับ
ไม่ใช่เกาไม่รักหรือเกาติ้งเราไปแล้วอันนั้นไม่ใช่เป็นโรคเกาต์เกาต์เกิดจากการสะสมของกรดยูริกมากไปหน่อย คนที่กินของที่สัตว์มีปีกเนี่ยจะทำให้อาการของโรคเกาต์เนี่ยกำเริบขึ้นมา
ครับ
ทำให้ข้อมันบวมและแตกไม่เดินไม่ได้แดงบวม ตามข้อเข่าข้อเท้าเพราะนั้นวิธีการรักษาเบื้องต้นนี้เราใช้สมุนไพรแบบ
ครับ
ภูมิปัญญาเพราะมันมีด่างและกรดสามารถที่จะไปลด
ครับ
อาการด่างและกรดของโรคเกาต์ได้โดยการใช้ตะไคร้3ต้น
สองอย่างนะ
ใบเตยสดๆ 1กำมือ
ครับ ครับ
หั่นบางๆแล้วก็หยิบมา1กำมือนำไปใส่หม้อสเตนเลสถ้าหากว่าเป็นใบเตยแห้งใช้2กำมือ
ครับ ครับ
ใส่เข้าไป เลือกว่าจะเอาใบแห้งหรือสด อันที่2ก็คือตะไคร้3ต้น
สามต้นครับ
3ต้นแนะนำว่าต้องเป็นของสด
ครับ
แล้วก็หั่นบางๆถ้าไม่หั่นก็มีอีกวิธีก็คือเอาตามความสะดวกก็ทุบ
ทุบทุบทุบ
ให้พอมันช้ำอย่าช้ำเยอะถ้าช้ำเยอะมันจะเป็นทุกข์นานโยมนะ
แล้วก็ใส่ไปในน้ำเดือด
แล้วก็ ใส่ไปในน้ำ
ครับผม
3 ลิตร พาไปตั้งบนเตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านเตาฟืนก็ได้
ครับ
ประมาณ25 นาทีมันก็เดือด
ครับ
เมื่อเดือดแล้วขั้นตอนต่อไปก็กรองแต่น้ำไว้รับประทานแบบไหน
ดื่มก่อนอาหาร1แก้วกาแฟเช้าและเย็น
ก่อนอาหาร ก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับ
ค่ะ
น้ำที่เหลือก็ให้อุ่นวันละ1ครั้งของแสลงสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์ก็คือ
เครื่องในสัตว์ทุกชนิดสัตว์ปีกยอดผักของหมักดอง
ครับยอดผักก็เช่นผักกระเฉด
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชะอมนะฮะใช่ไหมฮะประมาณนี้ก็ฉีกอย่างเลยก็
ต่อไปเราก็จะไปดูภาคปฏิบัตินะเราจะได้เข้าทำความเข้าใจว่าขั้นตอนในการทำยาไมเกรนทำแบบไหน
ครับ ครับ
ขั้นตอนการทำยาโรคเกาต์ทำแบบไหนข้อดีข้อเสีย
ครับอาจารย์ก็จะบอกว่าเป็นตัว
อันนี้ขิง
ขิงก่อน
1ชิ้นเท่ากับหัวแม่เท้า
ครับ
หั่นบางๆหั่นบางๆ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่เครื่องปั่น
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไป
อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นนะครับ
เครื่องปั่น ถ้าหากว่าไม่มีเครื่องปั่นจะทำยังไงล่ะบ้านหนูอยู่ต่างจังหวัดบ้านหนูอยู่ชนบทก็ใช้
ครับ
ครกกับสากกระเบือตำตำตำ เสร็จเรียบร้อยก็ มาผสมกับน้ำครึ่งแก้วกาแฟแล้วก็บีบเอาแต่น้ำถ้าไม่มีครกเราก็มีอีกวิธีหนึ่งใช้ผ้าขาว
ถ้าเราไม่มีครก ผ้าขาว
ขาวบางห่อ
ทุบ
ทุบทุบทุบ ก็คือทุบเสร็จเรียบร้อยก็คือเอาผ้าขาวบางกับหัวขิงหั่นน้ำตาลทรายแดงทุบทุบแล้วก็บีบเอาแต่น้ำหลังจากนั้นก็เอาเติมน้ำครึ่งแก้วกาแฟลงไป
ครับ
คลุกเคล้าเข้าด้วยกันก็รับประทานคือเรามีหลายวิธีในการนั้นเลือกเพราะบางคนมันอุปกรณ์ไม่พร้อม
ครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วโอ้โหกลิ่นข่า
แต่แล้วเนี่ยกรองแล้ว
นะฮะ
ก็จะเป็นแบบนี้วิธีการรับประทาน
แล้วเอานี้เสร็จแล้วครับ
วิธีการรับประทานก็เช้า1ช้อนโต๊ะ
ครับ
เนี่ย ก่อนอาหารหรือหลังอาหาร ก่อนอาหาร1ช้อนโต๊ะก็คือประมาณ1อาทิตย์อาการที่มีปัญหาเกี่ยวกับไมเกรน
ครับ ครับ
ก็จะหายชะงักนักแลนี่คือเกล็ดยาภูมิปัญญาคนโบราณนับเป็นพันๆปี
ครับ
ก็คือเสร็จเกล็ดที่1แล้วนะคะของวันนี้ต่อไปก็จะเป็น
ครับวิธีที่สองนะครับ
คือตะไคร้3ต้น
ครับ
หั่นบางๆหรือว่ากี่ต้นก็ได้แต่ว่าให้ได้1กำมือสด ทีนี้ก็ตะไคร้3ต้น แล้วก็ทุบนะถ้าไม่ทุบหรือว่าเอาง่ายๆก็คือหั่นก็ได้ถ้ามีเวลาเราให้ญาติโยมเลือกเอาตามความเหมาะสมว่า จะหั่นบางๆหรือจะทุบให้มันพอช้ำ
ครับ
เพื่อให้รสยามันแตกออกจากสมุนไพร
ในน้ำเดือดแล้วนะครับ
ต้มน้ำ3 ลิตร
ครับ
ประมาณ25 นาทีขึ้นไปมันก็จะเดือดแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำเมื่อกรองเอาแต่น้ำเสร็จเรียบร้อยน้ำก็เก็บไว้รับประทานเช้าเย็นก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารเย็นครั้งละ1แก้วกาแฟแบบเนี้ย
ครับ
แบบนี้น้ำที่เหลือให้อุ่นไว้
นะครับท่านผู้ชมครับได้ว่าเป็น แนวทางดีๆนะครับแล้วก็วิธีดีๆนะครับในการดูแลรักษาและก็ดูแลสุขภาพกันนะครับด้วยจากสมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดอยู่ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเคล็ดลับดีๆนะครับเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านนะครับก็สามารถเข้ามาดูในเพจวัดคีรีวงศ์ของพระอาจารย์ได้เลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็จะขึ้นอยู่ให้ด้านล่างจอด้านนี้เลยนะครับวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับวันนี้ที่แนะนำเคล็ดลับดีๆแล้วก็วิธีดีๆนะครับในการใช้สมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านนะครับให้ผู้ชมทั้งบ้านนะครับได้รับชมแล้วก็ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับผมสวัสดีครับผม คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงเศรษฐีบ้านทุ่งนะครับวันนี้ยายเมียนมีเรื่องราวอะไรดีมานำเสนอนั้นรอติดตามชมครับ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน
ชูขอแฉ TP1 เครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า 20% ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงาม รวดเร็ว เด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรมาชมการลงนาม MOU นะคะระหว่างสภาสตรีในพระบรมราชินูปถัมภ์กรมพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรวันนี้เราจะได้เห็นว่าผ้าขอซึ่งออกแบบโดยเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีท่านได้ทำให้สวยงามมากแล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนได้พัฒนาได้ต่อยอดนำผ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าพี่น้องชนเชื้อชาติต่างๆที่มารวมกันนี้จะเห็นความสวยงาม
สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย
ดำรงไว้ในแผ่นดิน
เราไปดูบรรยากาศในงานกันค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะได้ร่วมกันสร้างนวัตกรรมนะคะภายใต้ความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะซึ่งวันนี้ท่านอธิการบดีเนี่ยก็ได้มาร่วมลงนามใน MOU นะคะโดยการนำกล้วยไข่เนี่ยนะคะที่เป็นที่โปรดปรานของคนไทยทั้งประเทศจากจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยจากใยให้เป็นเส้นนะคะแล้วก็เอาไปปั่นนะคะกับฝ้ายแล้วก็สามารถที่จะถักทอให้เป็นผ้าที่มีความสวยงามนะคะมาจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็ย้อมธรรมชาตินะคะก็จะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพนะคะแล้วก็ผงศิลาแลงก็เป็นเอกลักษณ์นะคะซึ่งสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าของจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
สนองแนวพระราชดำรินะครับของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาที่พระองค์ท่านเนี่ยมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการที่จะให้คนไทยเนี่ยรักษา อัตลักษณ์ภูมิปัญญาโดยเฉพาะผ้าไทยได้พระราชทานลายขอเจ้าฟ้าท่านพระราชทานแนวความคิดที่สำคัญเพื่อทำให้ผ้าไทยเนี่ยไม่ตกเทรนก็คือเรื่องของโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเนี่ยท่านสนับสนุนส่งเสริมให้อาจารย์ในมหาวิทยาลัยช่วยพัฒนาท้องถิ่นให้มีนวัตกรรมคือต้นกล้วยไข่กาบกล้วยเขาก็เอามาทอเอามาสางเอามาทำเป็นใยแล้วก็ทำเป็นใยเสร็จเนี่ยก็เอามา ทดลองจนได้ที่ปัจจุบันนี้ได้ที่แล้วนะก็คือสามารถผลิตเป็นผ้าแล้วก็จะกลายเป็นการเอาของเหลือใช้ ของที่จะต้องทิ้ง มาสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของชาวสวนคนทอผ้าคนตัดเสื้อผ้านะดีขึ้นท่านเจ้าคุณสมจิตนะพระราชยานปีชาท่านบอกว่าถ้าสวมใส่ผ้าใยกล้วยของกำแพงเพชรเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆแบบกล้วยๆ เอ้าแน่นอน
ได้สวมใส่ผ้าไทย
ลายขอผมลายขอ
ลายขอด้วยนะครับ
อันนี้ก็ลายขอ
วันนี้เราขอให้คนไทยเนี่ยกลับมาใส่ผ้าไทย แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของคนไทย ทุกวาระทุกโอกาส
ภัยธรรมชาติเนี่ยทำให้กล้วยไข่เนี่ยค่อยๆลดน้อยลงทั้ง3หน่วยงานเนี่ยนำใช้วัตถุดิบของกล้วยไข่เนี่ยนะครับจะเป็นต้นอะไรเนี่ยที่จะต้องทิ้งไปเปล่าๆนะครับมาดำเนินการอนุรักษ์ผ้าไทยเราเนี่ยได้เพิ่มการผลิตกล้วยไข่หรือการปลูกกล้วยไข่แทนที่จะสูญไปได้กลับเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงกับนโยบายของจังหวัดครับ
แม้กระทั่งลายนี้เป็นลายดอกของประจำจังหวัด
ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรช็อตเด็ดอยู่ที่ผ้าเฮ้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนจุดเด่นจุดแข็งของพื้นที่ว่าเขามีจุดเด่นจุดแข็งอันนี้ก็คือควรน่าส่งเสริม
ก็ผมมีความภาคภูมิใจนะครับที่ก็เป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของ ชาวจังหวัดกำแพงเพชร
สมาชิกของเราเป็นผู้หญิงนะคะค่ะเป็นผู้หญิงเรียกว่า 100% เพราะฉะนั้นเวลาเห็นผ้าเนี่ยเรามีหน้าที่กระโดดใส่เลย
สนับสนุนนโยบายรัฐบาล กระจายรายได้เข้าสู่พี่น้องประชาชน อย่างแท้จริงเลยค่ะเพราะเราลงมาเองเลย
ผ้าฝ้ายเนี่ยเหมาะกับ ประเทศไทยมันย้อม จากแร่นะคะซึ่งไม่ใช่ย้อมจากพืชนะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับผมฟิลกิติกรได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 12:20 น.ถึงเวลา 12:45 น.นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ